ณพระเชตวันมหาวิหารเมืองสาวัตถีสถานที่พระพุทธองค์ทรงเคยประทับจำพรรษายาวนานที่สุดที่นี่ไม่ใช่เพียงอารามแต่คือสถานที่แห่งการโปรดเวนยศัตร์ดั่งพระธรรมที่ปรากฏและโอวาทธรรมอันลึกซึ้งอีกหลายพระสูตรพระเชตวันมหาวิหารสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นสังฆารามที่ประทับของพระพุทธเจ้าและสงฆ์สาวกหากแต่เมื่อยามที่พระพุทธองค์จาริกไปยังดินแดนอื่น ชาวนาครสาวัตถีก็ดูเหมือนไรที่พึ่งยากที่จะหาสิ่งใดมาทดแทนเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่พระอานทน์ในฐานะที่เป็นอุปถาของพระพุทธเจ้าเห็นมหาชนทั้งหลายเหล่านี้จึงเข้าไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว,ว่าเมื่อมหาชนทั้งหลายมีความประสงค์จะสักการะหรือฟังธรรมขอพระองค์ได้ทรงพระกุณาโปรดมีผู้แทนหรือองค์แทนอของพระองค์ความใน กาลิงคะโพธิชาดกปรากฏในเห็นในพระจารดกที่พระเจ้าทรงโปรดไปนําเมล็ดมัสีมหาโพดทรงโปรดให้พระโมคคัลลานะไปนําต้นมะสีมหาโพไปที่พุทธคยามาปลูกที่พระเชตวันมหาวิหารอานนทโพจึงเป็นชื่อของต้นโพเพื่อเฉลิมพระนามพระอานนท์ผู้ริเริ่มปลูกต้นโพจากเมล็ดพันธุ์ ต้นแรกของโลกณพระเชตวันมหาวิหารชาวสาวธีเปี่ยมปิติกราบสการะดังได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์น้อมมนสิการบูชาพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นทุกข์ดุจร่มโพอันสงบเย็นองค์แทนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเรามีความระลึกถึงพระศีมหาโค เข้าใกล้ต้นประศีมหาโพนั่งสมาธิภายใต้ต้นประศีมหาโพเหมือนได้นั่งอยู่ในพระปรามียิ่งได้สวดมนต์เจริญภาวนาในบทที่พระพุทธเจ้าทรงเทศนาสั่งสอนก็เหมือนได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้ามีพลังแห่งการเจริญจิตภาวนา อนนทะโพที่เติบโตจากเมล็ดพันธุ์ของต้นพระศรีมหาโพจึงไม่ได้เป็นเพียงต้นไม้ที่ให้ร่มเงาแต่เป็นองค์แทนของพระพุทธเจ้าที่ยังคงแสดงธรรมแม้ไรซึ่งสุรเสียงอย่างรากลึกในหัวใจของผู้มีจิตศรัทธาดังพระพุทธเจ้าตรัสรับรองว่าในพระเชตวันก็จะเป็นดังตถาคตอยู่เป็นนิจ